สวัสดีจ้า วันนี้เนก็อยู่ที่วัดภูอานนท์อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ที่นี่ก็จะมีจุดเด่นก็คือจะมีสะพานข้ามเขาที่เสียวสูงแล้วก็สวยนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นพระธาตุอนันทเจดีย์นะคะ เราจะขึ้นไปไหว้กันก่อนนะคะ แล้วค่อยไปผจญภัยที่สะพานนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปไหว้พระที่พระธาตุอนันทเจดีย์ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนข้างบนของพระธาตุอนันทเจดีย์นะคะ ก็จะเป็นลานโล่งๆ มีพระธาตุ มีพระพุทธชินราชอยู่นี่นะคะ แล้วก็มีพระให้ไหว้ตรงนี้ด้วยค่ะ เราจะไปไหว้กันก่อนนะคะ ตรงนี้มีจระเข้ด้วย จะมีจระเข้สีขาว
สอง
ตอนนี้นะก็ไหว้พระธาตุอานันทเจดีย์เสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะพาเพื่อนๆ ไปเดินที่สะพานข้ามเขาของวัดภูอานนท์นะคะ ด้านนู้นค่ะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นนะคะเพื่อนๆ สะพานนี้ก็จะชื่อว่าสะพานบุญวัดภูอานนท์นะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังปรับปรุงเกี่ยวกับด้านซุ้มของสะพานนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะคะ จะสวยมากเลยค่ะ นี่เราก็อยู่ด้านหน้าของสะพานบุญวัดภูอานนท์แล้วนะคะ เรากำลังจะเดินเข้าไปกันนะคะ ก็อยู่บนสะพาน ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานบุญวัดภูอานนท์แล้วนะคะ นี่สวยมากค่ะ ถ้าถ่ายลงไปข้างล่างอาจจะเสียวๆนิดๆนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นคล้ายๆกับป่ากงกลางนะคะ มีสายน้ำที่อาจจะไม่ค่อยไหลเวียนเท่าไหร่ค่ะ นี่สวยมากค่ะ เพื่อนๆมาแล้วอาจจะเสียวหน่อยนะคะเพราะว่ามันก็จะสูงพอสมควรค่ะ ตอนนี้เขาก็ประดับไฟอยู่นะคะ ซึ่งตอนกลางคืนน่าจะสวยมากค่ะ เพราะว่าเขาจะเปิดไฟ แต่ตอนนี้เรามาตอนกลางวัน นี่ก็เป็นสะพานข้ามเขาแล้วก็จะเดินข้ามเขาไปสู่เขาลูกนู้นนะคะ จากเขาลูกนี้ไปเขาลูกนู้น ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปอีกเขาลูกหนึ่งนะคะ ซึ่งจะไปสุดทางนู้นเลยค่ะ เพราะว่าเราจะมาจากฝั่งนู้นก็จะมาฝั่งนี้ มันจะเป็นภูเขาค่ะ เราจะเดินไปให้สุดเลย วิวสวยมาก ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปถึงแล้วนะคะ ลมเย็นมากถึงแม้แดดจะร้อนนะคะ ก็คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้านะว่าเราไปฝั่งนู้นจะเป็นยังไง ก็ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปของเนด้วยนะคะ บ๊ายบาย